สวัสดีครับ
โทษหลายๆ
ผมจ๊อบ เสกสรรครับเจ้าของบทเพลงรถบ่มีน้ำมัน
รถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงิน
อันที่เฮานัดกันครับเจ้าของเพลงรถบ่มีน้ำมันครับวันนี้ก็อยู่ที่ พิทักษ์ฟาร์มนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมซึ่งจ๊อบเองก็เป็นคนจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ
ย้อนรถบ่มีน้ำมัน
นะครับผมพี่น้องที่นะครับหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ผมว่าแนะนำเชิญด้านนี้เลยนะครับที่พิทักษ์ฟาร์มนะครับมีในเรื่องของอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็ ซุ้ม นะครับเย็นร่มรื่น นะครับดูแล้ว มาแล้วสบายตาสบายใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็จะมีกิจกรรม โชว์ช้างนะครับผมแล้วก็ จระเข้ด้วยนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับพาเด็กๆพาน้องๆนะครับลูกหลานมาเที่ยวกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นโซนทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มีการ มีนวดผ่อนคลายนะครับนวดแผนไทยนะครับไว้บริการทุกท่านนะครับไว้บริการคุณลูกค้าทุกๆคนทุกท่านนะครับ บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากครับมาแล้วสบายอกสบายใจที่พิทักษ์ฟาร์มอาหารถูกอกถูกใจราคาย่อมเยานะครับมีไว้บริการท่านที่พิทักษ์ฟาร์มครับผมไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกัน